วันนี้นะครับ เดี๋ยวคุณกรณ์จาติกาวนิชจะอ่านแถลงการว่าทำไมเหตุใดเราจึงมาขอรบกวนพื้นที่หน้าสถานทูตสหรัฐอเมริกาแห่งนี้ แต่รับประกันครับพี่น้อง อเมริกาเป็นชาติที่มีเหตุผล และเป็นชาติที่เคารพประชาธิปไตย ดังนั้นรัฐบาลที่อ้างเสียงข้างมากมาจากการซื้อเสียง อ้างความจอมปลอมในความถูกต้อง อเมริกาไม่เอาและจะอยู่ข้างประชาชนไทยแน่นอน และผมจะบอกกับพี่น้องว่าตลอด สามถึงสี่ วันที่ผ่านมา เราเดินทางดาวกระจายไปทุกกระทรวง เราเดินทางดาวกระจายไปทุกสื่อมวลชน เราเดินทางดาวกระจายไปทุกสำนักงาน ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ไอ ทุกที่เอากับเราหมดแล้ว